เร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่าทำห่วง
มันเป็นยังไง
โอ
เก็บทรงไม่เคยอยู่ใจก็ต้อง
โอ๊ย
ลืมไรไรไร
ไป
อุ้ยบอย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
หมอนนี้ไม่ค่อยนุ่มอ่ะหมอนข้างนี้ดูหมอนนี้ดิ
อุ๊ย
สวัสดีครับอยู่กับผมมดเอ็กจากช่อง Piploy Channel นะครับผม
ตอนนี้เราเพลียมากนะครับผมพลอยซึ่งพลอยหลับไปแล้วนะครับแต่ว่าผมยังนอนไม่หลับนะทุกคนผมก็จะมากวนมันนะครับผมผมจะมาปั่นประสาทมันนะทุกคนโอเคนี่พลอยนอนอยู่ในห้องนะครับทุกคนตอนนี้ผมจะไปอาบน้ำแล้วจะมากวนประสาทมันทุกคนทุกคนก็ไปเตรียมรับชมกันได้เลยนะครับผม
ที่รัก ตื่นมาเล่นกับเขาเร็ว รัก
เธออย่ามา
นอนไม่หลับ
เธอเธอก็อย่ามากวนพลอยให้เขานอน
เออไปเล่นกับเขาไม่ได้ไง
ไม่เล่นตื่นก่อน
ก็นี่ไงตื่นมาเล่นด้วยกันนะ เร็ว มาขอหมอนแบบนี้หน่อยเขาจะนอน
โอ้ยเธออย่ามานอนทับเอ๊ะไปไกลๆ เอ๊ะเธอตัวเธอนะ อย่ามาทำแบบนี้
มาเล่นด้วยกัน เร็ว
ไม่เล่น
เร็ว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  ที่รัก เล่นด้วยกันเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่าทำห่วง โอ้ยเอ๊ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เขา โอ
เก็บท้รงไม่เคยอยู่ฉันก็ไปอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจก็ต้อง
โอ๊ย
ลืมไรไรไร
ไป
อุ้ยบอย โอ้ เล่นกูเลยไงเล่นปลาหมอนกูใช่ไหม
อุ้ย
ฮะเล่นปลาหมอนกูใช่ไหมฮะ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 
โอ้ยเธอ
เล่นปลาหมอนกูใช่ไหม
เอ๊ะเขาจะนอน
ขึ้นเสียงเหรอ
อุ้ยไปไกลๆเอ๊ะเขาง่วงนะ อะไรของเธอเนี่ย อุ้ย อย่ามากวน
เขาก็นอนด้วยไม่ได้ไง
อุ้ย เธอ เอ็กไปไกลๆเธอไปนอนข้างนอกได้ไหมอะไรของเอ็กเนี่ย เอ็กเขาง่วงเธอจะมากวนเขาทำไมเขานอนอยู่เนี่ย
เอาไปก็ได้
โอ้ยโอ้ย เอ๊ะ
ก็ก็เขาอยากนอนด้วยกัน
อะไรของเธอเนี่ย โอ้ย
เอานอนนอนนอนไปไปไป นอนแล้วเขาเริ่มง่วงแล้วไปไปนอนนอนนอน นอนแล้ว เขาอยากนอนหมอนนี้ เออเขาอยากนอนหมอนนี้ ขอหมอนข้างนึง
อุ้ยอันนี้ก็มีนี่อันนี้ก็มีนะ อะไรเนี่ย
นอน ก็มันมีทั้งสองอันมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาขี้เกียจเอา
เธอก็อย่าเวอร์เกินไปเลย
นอนนอนนอน
ไปนอนห้องข้างนอกเลย
นอน
ไปเลย
นอนเร็วนอนนอนดีๆ
อุ้ยเธอ
อ๋อที่รักอยากไปนอน
ไม่
เพราะหมอนนี้ไม่ค่อยนุ่มอ่ะหมอนข้างนี้ดูหมอนนี้ดิ
อุ้ย
เอาหมอนมา
อุ้ยเอ๊ะก็เอาไปหมดทุกอันแล้วเนี่ย
ก็เขาจะนอนทั้งหมดนี่แหละ เอาไปไหนอ่ะ
ไม่ได้แล้วมาก
ก็ไปดิ เขา อยากนอนคนเดียว
อุ้ย
โอ้ โอ้ ด
โหยหาความรักความเมตตา โอ้ย
โอ้โหนี่ถีบไปเลยไง ไปก็ไปไป
โอ้ย
อ๋อโอ้โอ้โอ้เอาแกล้งเล่นเฉยเอาแกล้งเล่นเฉย แกล้งเล่น โอเคทุกคน ผมก็ง่วงเหมือนกันแหละ ก็พอแค่นี้แหละทุกคนนะ โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ